คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณ นั้นเจ็บปวดและเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณน่าเจ็บปวดและเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเอง และคนรอบข้างทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระและพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแบบมบบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหากล้าที่จะเปิดใจ และกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณ นั่นเจ็บปวดและเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระและพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต เรื่องนี้ และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ เรื่องนี้จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณน่าเจ็บปวด และเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อก พลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรง บันดาลใจ และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ ออันเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกัน เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน ออันเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้ เช่นกันน่านเจ็บปวดและเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวันแม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแปรโงบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณนะเจ็บปวด และเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเอง และคนรอบข้างทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อก พลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณอย่าลืมกด subscribe ช่องคาลุงจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะ ครับ กดไลค์คลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรง โงบันดาลใจ และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต ครับ และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ ครับจำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณน่าเจ็บปวดแล้วเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวันแม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระและพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับคุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ อาร์ เอ็น จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน อาร์ เอ็น เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณน่าเจ็บปวดและเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ อาร์ เอ็น ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระและพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องปาลุงจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจ และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังดีๆในชีวิต อาร์ เอ็น และที่สำคัญที่สุดคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับ R N จำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเปิดใจ และกล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่ทำให้คุณนั้นเจ็บปวด และเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้างทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพาลุมจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงงบันดาลใจและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับจำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณเองก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางค้นพบพลังในตัวคุณได้เช่นกันครับ เริ่มจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ภายในตัวคุณเสมอ เพียงแค่คุณต้องกล้าที่จะมองหา กล้าที่จะเริ่มต้นฝึกฝน เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเองให้อภัยคนทำให้คุณ นั่นเจ็บปวด และเริ่มที่จะส่งพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้างทำสมาธิในทุกๆวัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม และเชื่อมั่นในพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดล็อกพลังจักระ และพลังธรรมชาติในตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าได้รับแรงมบบันดาลใจและแชร์ ไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังมองหาพลังงานดีๆในชีวิต และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณเคยสัมผัสกับพลังใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีที่จะอ่าน และตอบทุกคอมเมนต์ของคุณครับจำไว้ว่าพลังแห่งความสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ